ดเลยแค่ยังไม่เป็น 4 High เท่านั้นเองนะครับ นี่ หน้าจอ Sync 4A ใหญ่สุดนะครับขนาด 12.4 นิ้วนะ touch screen ก็ได้นะครับหรือ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Maxford777 นะครับ ผมแม็กที่ปรึกษาการขาย Ford อยู่ที่สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้แม็กเอารถ Ford Everest Titanium ตัวรุ่นพิเศษมาให้นะครับ ตัวนี้รถในสต็อกรถในบ้านเรา ส่วนลด 150,000 บาทเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดอยากได้รุ่นนี้นะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนลด 150,000 บาท เฉพาะจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบตัดเงินสดเลย ส่วนลด 130,000 บาทครับ ลูกค้าท่านใดสนใจกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ แม็กมีรถทีเด็ดแบบนี้หลายคันเลย ท่านใดสนใจนะครับ กดลิงก์กดไลน์แอดเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวแม็กพามาดูนะครับว่า Ford Everest Titanium ตัวนี้นะครับได้อะไรบ้างนะครับ สีดำคันนี้บอกว่าสวยมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวรุ่น 2023 นะครับ ก็คือรถที่อยู่ในสต็อกเราเนี่ยจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ ลูกค้าสามารถดาวน์ 25%แล้วก็รับโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0.99%ก็ได้ หรือจะเอาแบบส่วนลดจัดเต็มแบบคันนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับคันนี้นะครับ ไปรับชมกันเลยครับ 2.0 ดีเซลนะครับ เป็นตัว bi-turbo ขับเคลื่อน 2 ล้อเทอร์โบคู่ ให้กำลังแรงม้า 210 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับ ตัว Everest เนี้ยไทเทเนียมจะได้ตัวคานหลังคาสีเงินนะครับ แล้วก็ตัว Radar Adaptive Cruise Control มีมาให้หมดเลย มีหลังคา moonroof มาให้ด้วยนะครับ ก็ครบจัดเต็มพรีเมียมเลย เซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับ กล้องรอบคันมีมาให้หมดเลย เพียงแค่ยังไม่เป็นระบบขับ 4 เท่านั้นเองนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถให้มิติมาแบบสวยเลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเป็นสีเงินสไตล์ความหรูมาให้เลยนี่เหมือนขี่แบบใส่เพชรมาเลยนะครับ มีตัวฉีดน้ำด้านหน้าบริเวณกล้องด้วย เพราะว่ารุ่นเก่าๆเนี่ย รุ่นที่ปีผลิตลึกๆเนี่ยจะมีออปชั่นจัดเต็มให้อยู่ ระบบถอยจอดก็มีนะครับ ตัวนี้ยังเป็นเกียร์แบบ e-shifter ด้วยหรือเปล่า ตัวนี้ได้เกียร์เป็นแบบเสานะครับ 10 speed ยังไม่ใช่เกียร์แบบ e-shifter ในรุ่นไทเทเนียมตัว 4x4 นะครับ ตัวนี้ก็รองท็อปนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,767,000 บาทนะครับสำหรับสีดำคันนี้เลย ท่านใดมาก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับส่วนลด 150,000 บาทเลยนะครับ ระบบ Adaptive Cruise Control มีมาให้ครบนะครับ จัดเต็มกับระบบความปลอดภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างที่เป็นมีระบบป้องกันล้อถลายนะครับ แล้วก็ระบบกระจายแรงล้อที่ ทำงานอัตโนมัติเมื่อล้อของเรานะครับ ไม่ทำงานไม่เสถียรกันนะครับระบบพวกนี้มีมาให้ใน Ford ทุกรุ่น โดยเฉพาะรุ่นใหญ่ๆอย่าง Everest นี่ครับสมควรจะต้องมีนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ เบ้ามือจับเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ตัวไทเทเนียมโลโก้เขาก็เป็นสีเงินนะครับ ตัวปีกระบายความร้อนนะครับ ก็มีคำว่า bi-turbo อยู่ เพราะว่าตัวนี้จัดพิเศษให้เป็นรถมือหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวหูกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีอลูมิเนียมนี่มีกล้องรอบคันมาให้ด้วย ก็ระบบจัดเต็มอย่างที่ผมว่าเลย ตัวนี้คุ้มสุดๆนะครับ คานหลังคาเป็นสีเงินนะครับ อันนี้จะติดกับตัวถังมี moonroof มาอยู่ด้านบนอยู่แล้วนะครับ ก็ท่านใดอยากได้ตัว moonroof ก็เหมาะเลยสำหรับคันนี้นะครับถุงลมนิรภัย 7 จุดทุกจุดที่มีกระจกเป็นถุงลมนิรภัยหมดเลยนะครับ บันไดขึ้นเนี่ยจะเป็นสีอลูมิเนียมแล้วนะครับ ก็เป็นสีตัด ดำด้านยิงทรายกันลื่นมาให้เลย คิ้วล้อก็เป็นแบบ 3 นิ้วสีเดียวกับตัวรถนะครับ กุญแจเป็น Immobilizer Wireless นะครับ touch screen เปิดรถได้เลย แล้วก็ล้อขอบ 20 นะครับ มาจากโรงงานเป็นดิสเบรก4ล้อเลยนี่ แล้วก็เป็นสีเงินอลูมิเนียมแบบนี้สวยมากนะครับ เบรกด้านในเป็นเบรก FoMoCo นะครับ แล้วก็ช่วงล่างที่ไม่มีแหนบแล้วนะ เป็น Wad link ก็คือเป็นช่วงล่างของเอเวอเรสต์โดยเฉพาะของเขาเลยนะครับ นี่ ด้านหลังนะมี kick sensor อะไรอยู่ครบหมดนะครับ มีกล้องมองหลัง มีกล้องรอบคัน สปอยเลอร์ก็มีมาให้อยู่แล้ว ไล่ฝ้าเดิมจากโรงงานนะครับ อันนี้โลโก้ฟอร์ดไฟท้ายแบบเต็ม ได้ตัวท็อปแบบเต็มทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วย สามารถเปิดได้เลยแบบ manual กดได้เลย ถ้าตัวไทเทเนียมเนี่ยครับเบาะแถวที่ 3 เป็นไฟฟ้าแล้ว ถ้ารุ่นอื่นจะเป็นตัวเบาะผ้านะครับ แต่อันนี้ได้เบาะไฟฟ้าเลย ใช้งานเวลาพับเปิดปิดขึ้นลงก็ใช้ไฟฟ้าหมดนะครับ รุ่นนี้ถ้าเจอจะเตะ kick sensor เนี่ยจะต้องเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ แล้วก็ใช้กุญแจให้อยู่ในตัวเรานะครับ แล้วก็สามารถกดตรงนี้ก็ได้นะ หรือจะกดที่ตัวคอนโซลด้านหน้าก็ได้นะครับสำหรับ Everest ทุกรุ่นนะ กันชนท้ายนะครับ มีไฟตัดหมอกเป็นตัว C มาสีแดง เซ็นเซอร์ด้านหลัง มุมมองก็สวยเลยนะครับ ไปดูกันภายในต่อเลยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนี่ มี multifunction ซ้ายขวาเลยนะครับ หน้าจอเป็นแบบเต็ม Full LED เลยนี่ เวลากด Push Start Start รถก็ on ตรงนี้ได้เลยนะครับ multifunction ด้านขวาเนี่ยสามารถ control หน้าจอได้เลยนะครับ ด้านซ้าย control พวก Adaptive Cruise Control การเว้นระยะห่างมีมาให้หมดเลยนี่ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ มีมาให้พร้อมทุกจุดทุกอย่างสำหรับความพรีเมียมนะครับ คันนี้มีหมดเลยแค่ยังไม่เป็น 4 High เท่านั้นเองนะครับ นี่ หน้าจอ Sync 4A ใหญ่สุดนะครับ ขนาด 12.4 นิ้วนะ touch screen ก็ได้นะครับ หรือจะกดที่จอก็ touch screen ก็ได้ หรือจะกดที่บริเวณด้านล่างก็ได้นะครับ มีกล้องรอบคันเปิดดูได้เลย เชื่อมต่อ Android Auto นะครับ Apple CarPlay กดได้เลยนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อโทรศัพท์ไว้แล้วนะ ดูโทรศัพท์เราใช้ Ford Pass Application จากแอป Ford ของเรานะครับ ดูได้เลยว่ารถเราอยู่ที่ไหน หรือสตาร์ทรถผ่านมือถือก็ได้นะครับ นี่แล้วก็ตัวความพิเศษนะเบาะหนังด้วย เป็นปรับธรรมดานะครับปรับไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับนึกว่าปรับธรรมดานะ นี่สวยมากนะ ภายใน ให้ความหรูความหล่อมาเลยนะครับ อันนี้รถใหม่ๆเลยนะเพิ่งล้างออกมาให้เลยไอ้ผ้ากระดาษพวกนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับอันนี้เราเพิ่งล้างขึ้นมาโชว์เลย แล้วก็เกียร์แบบเสานะครับปรับบวกลบได้เป็น10 speed นะครับ210แรงม้า500นิวตันเมตรนะครับเบรกมือเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วก็การปรับโหมดการขับขี่มี4โหมดปรับตรงนี้ได้เลย จุดบริการจุดใช้งานต่างๆนะครับอำนวยความสะดวกนะมี USB Type C นะครับแล้วก็ตัว Wireless Charge สำหรับโทรศัพท์ที่รองรับกับ Wireless นะครับ เห็นไหมชัดไหมครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังนะครับก็ นั่งสบายนะมีจุดพักแขนมาให้ตรงกลางด้วยนะครับแล้วก็แอร์อยู่เหนือศีรษะแล้วก็ด้านบนเป็นหลังคา moonroof นั่นเองนะครับ หลังคา moonroof ก็โอเคเลยนะ สวยด้วยแล้วก็ ให้ความหรูขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวด้านบนเนี่ยจะไม่เหมือนตัว Ranger แล้วนะความพรีเมียมจะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองหลังเป็นปรับแสงอัตโนมัตินะครับ มีเรดาร์ด้านหน้า750เมตรเหมือนกันและ Active Control ครบเลยการปรับไฟนะครับมีไฟ auto มาให้นะครับแล้วก็ไฟท้ายไฟหลังอันนี้เป็นการเปิดประตูหลังนะครับ นี่ปรับไฟได้หลายโหมดนะครับนี่ ปรับอันนี้ก็ได้นะ องศาความสูง มีที่วางแก้วน้ำซ่อนมาให้อยู่ตรงกลางนะครับ คอนโซลเขาจะเป็นไม้นะจะดูแบบหรูมากเลย มีไฟ ambient light นะครับสามารถเปิดปิดได้นะ แล้วก็ปัดน้ำฝน auto ด้วยนะครับบริเวณด้านซ้ายแล้วก็ด้านหลังอยู่บริเวณปลายก้านนะครับ แล้วเปิดประตูก็บีบตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยพับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ auto ไฟฟ้าหมดเลยนี่แล้วก็พับกระจกมองข้างก็ไฟฟ้านะครับมี blind spot มาให้นะครับพับ auto เป็น central lock ปลดล็อกได้เลยนะครับ ปลดล็อกทั้งคันปลดล็อกฝาถังน้ำมันได้หมดนะ ด้านหลังนะครับมีจุดปรับแอร์มาให้ตรงกลาง เป็นเลเวลพัดลมแล้วก็จุดชาร์จแบตมาให้ USB Type C แล้วก็ปลั๊กสามขาก็ได้นะ นี่ อำนวยความสะดวกครบเลย ข้างบนก็มีแอร์อยู่เหนือศีรษะนะครับ แล้วจะเป็นด้านหลังก็มีมาให้2ที่นั่งนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับพับมาด้านหน้าอย่างเดียวหมดเลย มีลำโพงที่ประตูหลังทุกจุดนะครับ แล้วก็ตัวกระจกประตูด้านหลังก็สามารถเปิดเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น เปิดไฟฟ้าแบบกดลงในวันพัดเลยนะ ไม่ต้องเติม AdBlue นะครับคันนี้ ท่านใดสนใจอยู่นะครับรุ่นที่ไม่ต้องเติม AdBlue ก็จัดคันนี้ได้เลยนะครับ Ford Everest Titanium 4x2 นะครับส่วนลด 150,000 บาทนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเหงื่อแตกเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ